ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวนาเมที่ชอบเก็บทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ นะครับผมวันนี้เนี่ยผมนะครับ ก็อยู่กับช่วงพวกเราครับอยู่กับช่วง เปิดคลังเสื้อเปิดคลังชุด EP 1ครับไม่ลืม ชื่อ ตอนเลยครับผมก็เปิดคลังชุดนะครับผมก็คือเราผมเนี่ย ลงทุก1อาทิตย์นะครับผมก็จะลง1ครั้งนะครับ นี่ครับก็จะแบบให้ดูพวกชุดพวกเสื้ออะไรพวกนี้นะครับผม ให้ดูพวกชุดอะไรพวกนี้นะครับ ว่าในแต่ละชุด ในแต่ละสัปดาห์มีชุดอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็จะบอกจำนวนเงินที่เติมไปนะครับ ก็เติมไปแค่100 บาทเองนะครับเดี๋ยวนะ110 บาทนะครับพูดผิดเลย เกือบ120 บาทนะคะผมก็ได้ชุดตัวนี้มาเลยนะคะเพราะว่าผมซื้อไอ้แพ็คเกือบโตไงมันได้ตั้ง 1,000 เพชรผมก็เลยซื้อมานะ ก็เริ่มจากส่วนหัวก่อนคือผมบอกเลยว่า หัวโคตรน้อยเลย <laughs> หัวโคตรน้อยครับมีแค่1 2 6หัวนะครับไอหัวนี้ไม่เกี่ยวนะไอหัวนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ ส่วนหัวนี้ไม่เกี่ยวครับก็มี6หัวนะครับผมก็เป็น หัว10ขั้นสูง2หัว หัว แบบ ใช้โทเค็นแรงแรกอะ1หัวแล้วก็เป็นของเวนอมนะครับผมอีก1นะครับผมแล้วก็กอรอยล2นะครับผม มาดูที่สวนแว่นบ้างนะครับผมก็จะมีอันนี้เลย ที่รู้ๆกันค่ะนี่อันนี้ ไม่สวยเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบนะ เขาเป็นชุดเงินดีโอ้ เนี่ยวันนี้เป็นหน้ากากจักรนะครับอันนี้เป็นอันนี้นะครับผมแล้วก็มีของแวนอมนะฮะ ตอนนี้ก็มี11หัวนะครับผมส่วนลายเพ้นน้อยมากมีแค่อันเดียวนะครับผมแล้วก็ ชุดนะฮะชุดก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอ้โห ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเดี๋ยว9 1 9 18 11 4 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43แล้วก็44นะคะผมมีชุดทั้งหมดผมมีเสื้อทั้งหมด44ชุดนะฮะนี่ โคตรเยอะนะฮะก็เยอะอยู่นะครับก็ไม่ได้เยอะมากครับกางเกง9 1 9 18 19 20 21 22 23 24นะครับ กางเกงมี24นะครับผม รองเท้านะครับก็มี9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21นะครับมี21เท้าด้วยกันครับปัดเพิ่มก็ ไม่มีอะไรเลยนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวต้องแลกเอานะครับผมมาก็มีประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ก็คลิปเราจะลงทุกวันพุธนะครับผมก็จะ อยู่ ที่เดิมครับวันพุธนะครับทุกวันพุธเลยนะครับผมก็ เวลาที่จะลงนะครับก็40นะฮะเที่ยง40นะฮะก็ดูตอนกินข้าวได้เลยนะคะผมก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกัน